ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง2ของรายการตีฆ้องร้องข่าวนะครับ <coughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
<coughs> โอเคครับผม
<laughs> ถั่วติดคอ
ถั่วติดคอไม่ใช่อะไรกินถั่วเยอะมากเมื่อกี้
จริงค่ะพี่ก็นิดนึง
นะครับ มาดูกันที่ข่าวของแต่ละเขตกันบ้างแล้วกันเริ่มมาที่เขตบางเขนกันก่อนนะครับกับกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมประจำเลยนะฮะเพื่อจะได้มีการระบายน้ำดียิ่งขึ้นกับการลอกคลองเพื่อเปิดทางน้ำไหลครับ
ค่ะ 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 อ่ะ
ไปดูกันที่เขตบางเขนกันก่อนนะครับก็เขตนี้นะครับผมพี่ๆฝ่ายโยธาเขตบางเขนนั้นร่วมกับเจ้าหน้าที่งานระบายน้ำไปดำเนินการลอกคลองและเปิดทางน้ำไหลที่บริเวณลำรางสุขนาทีซอยลาดปลาเค้า 62 ครับเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำให้ดีเยี่ยมลอกคลองนี่ดีนะครับพี่ลูกน้ำนะครับผมแต่ถ้าลอกการบ้านนี่ไม่ดีนะครับผม
อืม ฮะ
เห็นคุณผู้ชมจะนำเสนอนะครับว่าเรา
จริง เออ
ลอกคลอง
อืมอืม
น้องๆก็เอ๊ะลอกคลองดีใช่ไหมลอกการบ้านต้องดีด้วย
เออเออ เออ
ไม่ใช่
ลอกคราบก็ไม่ดี
อ๋อลอกคราบไม่ดี
ไม่โอเคลอกท้องช้างก็ไม่ดี
อันนั้นลอกครับพี่เป็นดีเป็นสิริมงคลนะครับผม
ขอโทษค่ะ เออเออ
ก็
เออ
จัดการนะครับผมจะเห็นได้ว่าเนี่ยน้ำเนี่ยอาจจะไม่มีตอนนี้
ค่ะ เออเออ
แต่คือมีพวกหญ้ามีวัชพืชอะไรเงี้ยมาขึ้นพี่เขาก็เลยจัดการตัดนะครับผมถ้าหญ้าแก่พี่เผาไปเลยถ้าหญ้าอ่อนให้ผมก็ได้นะ
ค่ะ อืมอืม สน เออเออ เดี๋ยวพี่ไป
กินได้ นะครับผม
สนใจไปไดกอล์ฟไหมเป็นสนามได้เลยนะ โอ
นะแต่ถ้าเกิดลงบ้านเขาคงจะโดนด่าบุพการีพอสมควร
้ จริงจริง
ตอนนี้อยู่ที่หลุม18นะครับผมพาสามพัดไปแล้ว
ค่ะ เออเนอะ
ลงหัวคนเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยก็
เห็นใจเห็นอย่างเงี้ยเห็นใจนะคือแบบว่าโอ้พี่ๆเขาก็ทำงานหนักจริงๆนะคะ
มันหนักนะแล้วน้ำมันก็เริ่มจะไม่ระบายแล้วมันก็จะเริ่มใช่น้ำไม่ใสแล้วนะน้ำเริ่มขุ่นๆแล้วด้วยเช่นเดียวกัน
นั่นน่ะสิโอ้ เนาะ บางทีเราอะเราเสพข่าวอยู่รอบนอกไงเราไม่เคยเห็นภาพอย่างเงี้ยเวลาน้ำนาฝนตกแรงๆแล้วแบบพอระบายได้ช้าเอาละบางคนก็จะบ่นเฮ้ยทำไมระบายช้าแต่ไม่เคยเห็นภาพอะว่าโอ้โหต้นไม้วัชพืชมันก็โตเร็วแถมคนเนี่ยก็ถมขยะเข้าไปอีกนะคะแล้วจะระบายอย่างไรน้ำนะคะหยดลงหิน
อืม อืม ใช่ เนี่ย ทุกวัน
มันก่อนแต่มันใช้เวลานานหยดลงวัชพืชก็ระบายยาก
ใช่ ถูกต้องครับผมไปด้วยกันได้นะครับคือถ้าเกิดเอาวัชพืชเหล่านี้ไปปลูกตามเรียกว่าที่ลาดเชิงเขา
<laughs> ค่ะ ถูก อืม
จะดีมากในการที่จะชะลอไม่ให้ดินสไลด์ตัวดินถล่มเหมือนหญ้าแฝกไง
ค่ะ เออ
ใช่ไหมฮะตามโครงการพระราชดำริด้วยแต่ถ้าเกิด
พี่เป็นคนที่แบบ
ผมมีความรู้
มีสาระเออจริงๆเออ
มีสาระในบางทีแต่ถ้าเกิดมาปลูกเงี้ยมันก็แบบทำให้น้ำไหลไม่ได้แล้วก็ท่วมไปนะครับผม
ถูกค่ะเห็นด้วยเลย
จากการลอกคลองเราไปลอกกันต่อดีกว่าพี่
ซึ้งมาก ค่ะ ลอกท่อบ้างนะคะเราก็ต้องลอกกันหลายอย่างนะคะเป็นลอกท่อระบายน้ำของเขตลาดพร้าวนะคะไปดูภาพเลยค่ะเป็นพี่ๆหน่วยเบสของเขตลาดพร้าวนะคะเขาไปลอกท่อมาที่ซอยโชคชัย4ซอยยอดฮิตเนี่ยแหละค่ะ
โอเคครับผม Yeah ครับผม
แยก 29 แยกย่อย 3 นะคะเขาบอกว่าพี่ๆเนี่ยโหขยันขันแข็งกันทุกคนสังเกตจากหลังพี่ๆค่ะนั่นไม่ใช่เสื้อสีบานเย็นนะคะจริงเสื้อพี่เขาสีชมพูแต่มันชุ่มเหงื่อ
ใช
จนมั่นแบบเกิดปฏิกิริยานะคะระหว่างน้ำใช่ออสโมซิสกันทำให้เสื้อเขาเข้ม
ออสโมซิสกัน อันนี้ไม่มีสาระแล้ว
นะคะแต่เขาเหนื่อยจริงเหงื่อใครไหลย้อยนะคะสู้ตายสุดๆซึ่งเราก็ชื่นชมอ่ะพี่ๆก็ออกไปดูแลแทนเราแบบนี้นะคะเป็นงานที่เสียสละมากอดทนทนเลอะทนแดดทนฝนนะคะพวกเราแสดงความเห็นใจได้ด้วยการไม่ทิ้งอะไรเพิ่มเติมลงไปนะคะร่วมแรงร่วมใจสำคัญที่สุดคืออย่าทิ้งขยะลงท่อระบายน้ำเนี่ยเขาจะมีรูเล็กๆเอาไว้ไม่ได้มีไว้เพื่อบ้วนหมากฝรั่งลงไป
ใช่ใช่เหนื่อยจริง ใช่ หรือทิ้งเปลือกลูกอมก้นบุหรี่
เปลือกถั่วไม่ได้เลยบางคนชอบทิ้งบุหรี่อ่ะใช่ไหม
ใช่ คือบุหรี่เนี่ยสูบแล้วก็รับผิดชอบด้วยนะครับทิ้งในที่ที่เขาให้ทิ้งหรือว่า
นะคะ ค่ะ
ดับให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม
ถูกทิ้งบนถนนก็ไม่ปลื้มนะ
ไม่ใช่เหมือนกัน
มัน ไม่มีที่ทิ้งจริงก็กลืนลงไปไหม
ก็สูบแล้วอะก็สูบแล้วก็เอาไปเก็บที่บ้านก็ได้นะครับผมคือซื้อมาสูบแล้วก็เก็บบ้างก็ได้คือผมไม่ได้แอนตี้ของสูบบุหรี่เพื่อนผมเยอะมากสูบบุหรี่แต่คือถ้าสูบแล้วก็สองอย่างคือ
<laughs> ค่ะ ไม่ว่ากันใช่ไหม ถูก
สูบให้ไกลๆคนที่ไม่สูบกับสูบเสร็จปั๊บจัดการขี้บุหรี่ด้วย
ใช่ ใช่ไหมอย่างทีมงานเราเนี่ยเขาสูบแต่เขารับผิดชอบเขาก็จะเก็บทำเป็นอะไรรูปปั้นเล็กๆไว้ที่บ้านเขาว่าเขาสูบไปเยอะแค่ไหนแล้ว
นั่นเอง หรือไม่เนี่ยคนสูบบุหรี่
<laughs> เป็นกองโต
ที่โอเคเพื่อนผมแล้วกันนะสูบบุหรี่รับผิดชอบคือเขาจะมีขวดน้ำธรรมดานี่แหละสูบเสร็จก็นั่นแหละทิ้งในขวดน้ำไปแล้วขวดน้ำค่อยไปทิ้งในขยะเรียกว่ามีพิษก็ว่ากันไป
ค่ะ โอเค ใช่ใช่ทำถูกต้องแต่อย่าเผลอเอาไปใส่น้ำดื่มแล้วกัน
ดีกว่า โอ้ตายครับผมตายแน่นอนนะครับผมอ่ะ
<laughs> นะคะ
จากการลอกท่อระบายน้ำนะครับผมไปดูกันต่อที่เขตดุสิตกันบ้างอันนี้เปลี่ยนแล้วเป็นการตรวจสุขาภิบาลของอาหารนะครับจะเป็นอย่างไรเชิญชมได้เลยนะฮะเรื่องนี้เรื่องกินเรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับ
ค่ะ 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 โอ้โห
ก็ไปดูกันที่เขตดุสิตนะครับเรื่องอาหารการกินนะครับก็หัวหน้าฝ่ายสิ่งแวดล้อมนำทีมเจ้าหน้าที่นั้นไปดำเนินการตรวจสอบและแนะนำการสุขาภิบาล
ค่ะ
อาหารนะครับพร้อมกันเก็บตัวอย่างด้วยตรวจสอบความสะอาดของอุปกรณ์ภาชนะที่ใช้สัมผัสอาหารเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคณโรงเลี้ยงทหารกรมการสื่อสารทหารแขวงถนนนครชัยศรีเขตดุสิตครับเรื่องอาหารต้องบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าเราต้องกินทุกวันนะครับและกองทัพต้องเดินด้วยขาแต่ใช้พลังงานจากท้องเราเนี่ยแหละครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะใช่เลยนะคะ
สะอาดมากเลยนะ
จริงจริงจริง
คือทหารเนี่ยเขาสะอาดถ้าล้างไม่สะอาดเขาโดนวิดพื้นนะครับผมปูเตียงต้องมูให้ตึง
ค่ะ ใช่ไหม โดนซ่อมอะไรอย่างนี้
โดนซ่อมแล้วช้อนล่ะฮะ
ไม่ต้องแล้วกันเอาไว้กินอย่างเดียวนะฮะ <laughs> ซ่อมแบบซ่อมอ่ะซ่อมแซมอ่ะ
อ๋อ ซ่อมนี่คืออ๋อ วิดพื้น ใช่จะเห็นได้ว่ามีวินัยกันทุกคนนะครับผม
อะไรอย่างเงี้ย จริงค่ะสะอาดมากอ่ะนะ
ทุกอย่างหม้อถ้วยชามฝาชียังสะอาดเลยเมื่อกี้เห็นแล้ว
โอ้ จริงกิ้งเลยนะคะ
นะครับแต่ถ้าตีฆ้องต้อง
นะ
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
โอเคครับพี่
ฟุ้งฟิ้งก็ได้นะคะอ่ะจากพี่ๆทหารนะคะไปอีกหนึ่งฮีโร่ของเราพี่ฮีโร่หนึ่ง 99 นั่นเองนะคะไปดูภารกิจแรกกันเลยนะคะเมื่อกี้เราเพิ่งพูดถึงบางขุนเทียนชายทะเลเองคุณพี่เกิดเหตุขึ้นนะคะ
ใช่ มีเพลงหาดทรายใช่ไหม
ใช่แล้วแต่คราวนี้เนี่ยใช้ทรายมาดับก็ดูจะไม่ทันนะคะเพราะว่าเหตุการณ์ค่อนข้างรุนแรงไปดูภาพเลยค่ะเขาบอกว่าเป็นรถยนต์คันหนึ่งนะคะใช้น้ำมันเบนซินเป็นเชื้อเพลิงนะคะเป็นรถยี่ห้อโตโยต้าสีบรอนซ์เงินเนี่ยแหละค่ะคนขับชื่อคุณธงชัยแซ่ลี่ไม่ทราบอายุนะคะเป็นเจ้าของรถคันนี้เขาบอกว่าเพลิงเนี่ยลุกไหม้รถโอ้โหดูน่ากลัวมาก
ห้องเครื่องพังอ่ะ
ใช่ค่ะนะคะอาสาสมัครของเราเนี่ยใช้ถังดับเพลิงดับจนเพลิงสงบก่อนที่ จะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะคะอีกกองกำลังหนึ่งก่อนจะถึงที่เกิดเหตุก็เลยยังโชคดีในความโชคร้ายนะคือรถพังแต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะแต่อุทาหรณ์ก็คือเขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่ห้องเครื่องอีกแล้วโอ้โหภาพ
นี่ คือควันขโมงโฉงเฉงไม่ได้มีใครทำกับข้าวในรถนะฮะ
ใช่ค่ะ ไม่มีนะคะ
ไม่ได้ผัดกะเพราแต่อย่างใด
โอ้แล้วฝั่งตรงข้ามที่เห็นรถติดเนี่ยไม่ได้รถติดเลยนะชะลอดู
เพื่อ
ชะลอมุม
แล้วประเด็นนะผมลองคิดแล้วกันนะถ้าคุณชะลอดูแค่ไม่เกิน5วินาทีแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคราวเคราะห์คราวซวย
พี่เห็นบ่อยมากเลย ฮะ ถูก
ห้องเครื่องไหม้ลามไปถึงห้องน้ำมันตู้มรับรองเละ
ค่ะ ถูก
ฉะนั
มุงเนี่ยจะโดนก่อนนะคะ
้นอย่ามุงเลยครับผมนะฮะให้เราเคลื่อนตัวไปดีกว่ารถก็จะได้ไม่ติดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
พี่เคยมีเพื่อนคนหนึ่ง
พี่เคยมีเพื่อนใช่ไหมตอนนี้ก็มีเพื่อนอยู่ใช่ไหมครับโอเคครับ
แฉเพื่อนเลยพี่ มีเพื่อนอยู่ยังคบกันอยู่ยังไม่โดนระเบิดไปนะคะคือเพื่อนคนนี้เนี่ยชอบมากเหตุการณ์แบบนี้
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว แล้วแบบว่าชอบขนาดที่ว่าเนี่ยจอดรถอะเพื่อจะข้ามฝั่งลงไปดูเหตุฉุกเฉิน
ยัง โทษครับพี่เพื่อนพี่เป็นมันมากเลยครับพี่
คือไม่ได้เป็นอาชีพผู้สื่อข่าวนะชอบที่จะเป็นไทยมุง
อ๋อคือไม่ใช่เป็นสายสื่อของเรา
ไม่ ได้ไปช่วยอะไรเลย
ไม่ใช่ลงไปทำข่าวแล้วก็ขณะนี้มีเหตุเพลิงไหม้ไม่ใช่
ไม่แล้ววันหนึ่งเจอดีไงข้ามไปเจอโอ้โหอุบัติเหตุ
ครับ
ศีรษะไปทางแขนขาไปทางตั้งแต่นั้นเลิกเลยพฤติกรรมไทยมุง
คือที่ผ่านมาเอ้ยเกิดอะไรขึ้นถึงขั้นจอดรถเลยพี่
จอดรถแล้วก็ข้ามไปดู
ข้ามไปดู แล้วพอครั้งล่าสุดคือจอดแล้วไปดูเจอที่แบบชนแบบเละเลย
เจอเลยใช่หลังจากนั้นเลิกเลย
ก็เลยเลิก ดีแล้วครับผมเลิกเผือกบ้างก็ดี
นะคะ
นะฮะอ่ะนี่ก็เป็นข่าวของเพลิงไหม้รถยนต์นะครับไปต่อกันที่พี่ๆฮีโร่ดับเพลิงที่หนองแขมบ้างดับเพลิงเนี่ยคือเรื่องหลัก
ค่ะ ค่ะ
จับสัตว์เลื้อยคลานนี่คือเรื่องรอง
ถูกแต่
นะครับ
มันเริ่มเยอะจนจะมาเป็นเรื่องหลัก
แต่ก็ยังใช่บางทีก็เยอะเกินไปนะครับ
เนาะ เยอะจริงๆ
อันนี้เป็นการจับงูห้อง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 ครับผม
อะไรคะ
งูเห่าครับหรืองูป๊อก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  งูเห่า
เป็นอีกชนิดหนึ่ง
นะครับเป็นเหตุการณ์หวาดเสียวนะครับพี่ๆเขาไป
ค่ะ
จับนะฮะเพลงไม่ใช่ไปจับงูกันนะครับผมแต่ผมจะร้องเพลงอย่างเดียวเลยนะครับไปจับนะฮะงูเห่ากำลังใกล้ตาย
ค่ะ ค่ะ
สงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร ตึงดึงตึงดึง
ขอท่าด้วย
คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยแม่เสียดายจอเล็กนะฮะไม่ได้ขึ้นจอใหญ่ซะหน่อยนะครับผมเล่นซะเต็มเลยนะฮะ
ค่ะ พี่อีทวงฟลายนะคะ
พี่อีนะครับเป็นโอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะครับผม
ค่ะ โอ้ใหญ่จริงนะ
ไปจับงูเห่ากำลังใกล้ตายไม่ใช่ไปจับงูเห่าครับผมคือมีพี่น้องเนี่ยร้องเรียนมาทางเบอร์199สายด่วนนะครับว่า
ค่ะ <laughs> ปลอดภัยอยู่ ร้องอะไรนะคะร้องเพลงมา
อะไรนะ ร้องเรียนครับผม
อ๋อโอเค
ร้องเรียนครับผมแล้วนะครับสายด่วน199งูเนี่ยเข้าบ้านเลขที่175ถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ
ค่ะ อืม
แขวงหนองแขมเขตหนองแขมกรุงเทพมหานครครับเข้าไปถึงอะไรฮะห้องแต่งตัวเลย
ค่ะ อุยตายแล้วไปทำอะไรคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งงูก็อยากงามเพราะแต่งบ้าง
อยากจะแต่งหญิง งู ถูกต้อง
นะครับเสื้อผ้าเต็มเลยครับผมก็
ค่ะ
ทางศูนย์วิทยุพระราม199รับเรื่องเสร็จก็บึ่งไปเลยนะฮะ
โอ้
พี่ๆดับเพลิงหนองแขมก็บึ่งไปเลยนะครับที่บ้านเลขที่ดังกล่าวนะครับตรวจสอบพบว่าเป็นงูเห่านะครับช่วยเหลือนะครับขนาดประมาณ1 เมตรนะถ้าเป็นงูเหลือมถือว่าไม่ยาวแต่ถ้าเป็นงูเห่า1เมตรถือว่าค่อนข้างอันตราย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ เออ ยาวมากอืม
นะครับผมก็เป็นการร้องมาทางสายด่วน199นะครับก็จัดการจับเรียบร้อยแล้วนะครับผม้
ค่ะ โอ น่ากลัวนะคือปกติเจอตามบ้านคนอยู่พงหญ้าอะไรอย่างเงี้ยคือเรายังเห็นไงเขาไม่ได้อยู่ใกล้เราแต่นี่เข้าไปกองเสื้อผ้าคุณพี
น่ากลัว คือถ้าเกิดสมมติเราเดินตามสมมติเดินกลับบ้านอยู่พงหญ้าเราก็อาจจะเลี่ยงได้
อืมอ่ะ เออ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติแต่งตัวอยู่สมมุติเอ๊ะเช้านี้จะไปแต่งตัวนี่จะใส่อะไรดีนะ
เออเออ อ่ะสมมติไปเที่ยวกับแฟนหยิบยีนขึ้นมาพี่หยิบยีนขึ้นมาเออเฮ้ยวันนี้มันพอดีอ่ะเออ
ปั๊บปั๊บปึ๊บ เฮ้ยรู้สึกว่ามันเต็มอ่ะมันเต็มอ่ะเฮ้ยมันเต็มมากเลยวันนี้อะไรวะเปิดมาปั๊บ
เออ เต็มส่วนไหนเต็มส่วนไหน
พูดถึงสะโพ
เต็มตึงเต็มตึงสะโพกเออเต็มตึงเออเออ
ก ใช่ใช่ใช่ ปั๊บโอ้โหเลยแหละทีนี้แหละ
ทำยังไงอะอย่างเงี้ย ฉกเลยนะ
ผมตายดีกว่าพี่นะฮะหรือคุณผู้หญิงแล้วกัน
อุ้ยตายแล้วไม่อยากจะคิด
สมมุติ จะไปเที่ยวกับแฟนเอ๊ะวันนี้ใส่เรียกว่าคบกับแฟนวันนี้ขอสวยหนึ่งวันใส่เดี่ยว
เออเออ เออ อ่า เออเออเออ
เอ๊ะวันนี้ใส่เดี่ยวรู้สึกเป็นสายหนังนะโอ้วันนี้หนังดีมากเลยที่เนี่ยหรือจะ
โอ้ หนักหนักบ่าหนักหนักบ่า
หรือสะพายกระเป๋าไงโอ้หนังยี่ห้อนี้เขาดีนะโอ้เนียนมากเลยจับมาแอะแห่เลย
เออเออเออ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยทำไมมันมีเขี้ยวด้วยกระเป๋าเราเออ
นะครับผม อ๋อเป็นสตาฟไว้เลยนะครับผม
เออน่ากลัว
คือเราดูเหมือนตลกนะฮะแต่ความจริงคืออันตรายมาก
จริงๆอันตรายมากพี่เคยดูหนังจีนนะเออแล้วแบบว่า
ว่าฉีโอชิโอ
เออเอออะไรแบบเนี้ยอันนี้มีภาค
อ๋อ โอเค
ไงคือพระเอกไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน
หนังจีน
หนังจีนแล้วทีนี้ก็แบบว่านั่งปลดทุกข์อยู่ไงอยู่ในสุขาวดีแล้วงูมันโฉกขึ้นมา
ว้า
แล้วที่จะบอกเนี่ยคือมันไม่ใช่เกิดขึ้นในหนังจีนนะล่าสุดมันเกิดที่จังหวัดอะไรไม่รู้อะที่ประเทศไทยเราอะมันเกิดขึ้นจริง
แล้วงูชอบไปวางไข่ตรงแถวๆขอบชักโครกด้วย
ใช่ค่ะโอ้ต้องระวังนะคะ
โอเคนะครับงูเห่าเท่านี้ก่อนไปต่อที่ข่าวต่อไปดีกว่านะครับ
อืม ใช่ อ่ะมาที่น้องแมวนะคะน้องแมวนะคะของพี่มอส <laughs> คือเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผม มีเฮลเมียวมีเฮลเหงาไม่ใช่นะฮะ
นะคะคือพี่แมวน้องแมวเอางงและสับสนนะคะเขาไปอยู่ใต้ท้องรถยนต์นั่งส่วนบุคคลของท่านท่านหนึ่งท่านนี้เขาก็เลยโทรมาเลยนะคะรถเขาสีส้มสวยไหมสีเดียวกับพี่ฮีโร่นั่นน่ะสินะคะน้องแมวเขาไปแบบคงอยากจะได้ความอบอุ่นน่ะมันเป็นนิสัยของแมวนี่คือพี่ฮีโร่นะคะ
แท็กซี่หรือเปล่า ใช่ไหม อ๋ อเป็นรถ พี่ฮีโร่ทำไมหน้าดุจังครับผม
แต่จิตใจงดงามนะคะก็ไปช่วยน้องแมวมาได้เป็นพี่ฮีโร่จากสถานีดับเพลิงบางชันนะคะเหตุเกิดที่หมู่บ้านสินธานี1 แถวบึงกุ่ม
โอ้นี่ไงพี่ อยู่ตรงล้อเลยแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคนขับเขาไม่สังเกตนะ
อะไรอ่ะยางอ่ะ อุ้ย โอ้
เละนะแมวอ่ะ
นะคะ จริงนะบ้านใครที่มีแมวมาแบบออกลูกอ่ะแล้วคือวิ่งเล่นอ่ะก่อนจะออกรถสตาร์ทแล้วแบบรอนิดนึงอ่ะให้เขาหนีทันนะมันมีหลายครั้งที่เขาแบบเขาหนีไม่ทันแล้วไปตกกลางทางด่วนอ่ะ
คือ เราก็จะได้ไม่ต้องฆ่าสัตว์ด้วยมันอันตรายคือถ้าเกิดเราฆ่าสัตว์อย่างเงี้ยเรารู้สึกแย่เหมือนกัน
ใช่ ถูกแล้วแมวก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักมากด้วยนะคะ
ใช่ นะครับพี่ฮีโร่ก็โอ้โห ผมว่าไม่ต้องสตาร์ทแล้วแหละพี่ฮีโร่มองหน้าเฮ้ยแมวออกมาไหมแมววิ่งแล้วพี่
<laughs> พี่ก็ว่างั้นอ่ะ
พี่น่าดุมากแต่พี่เขาเป็นคนใจดีคือน่าจะดุแต่ใจนั้น
ถูก สุดยอดอ่ะ
นุ่มนวลมากเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่ะไปปิดท้ายกันที่ข่าวการสรุปเหตุแล้วกันต้องบอกว่าสรุปเหตุนั้นเราจะเริ่มรายงานแล้วจะเห็นว่าน้อยลงทุกวันทุกวัน
นะคะ ค่ะ ดีค่ะ เห็นด้วย
จากเมื่อก่อนยกตัวอย่างแล้วกัน
ค่ะ
จากสัตว์เลื้อยคลานเมื่อก่อนเนี่ยเยอะมากเลยตอนนี้น้อยลงนะครับเริ่มกันเลยแล้วกัน
มาก อ่ะ
เพลิงไหม้อาคารนะครับ2รายแล้วก็มีไฟฟ้าลัดวงจร1รายเพลิงไหม้หญ้าและขยะ15รายครับ
ค่ะ อืม
ภัยจากสารเคมี1 รายและปกติ
ค่ะ เออ
สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยจะมีประมาณเป็นร้อย
เออ
ที่ผ่านมาตอนนี้เหลือ 77รายถือว่าน้อยลง
ค่ะ ถือว่าน้อยลงเยอะ
กำจัดรังต่อแตนผึ้งเนี่ยเมื่อก่อนจะมีประมาณเกือบสัก 40-50 ราย
จริง
ตอนนี้เหลือ16ราย
ค่ะ
ช่วยเหลือสัตว์เนี่ยเมื่อก่อนมี20รายตอนนี้เหลือ7 รายแล้วนะครับและมีอื่นๆอันแรกก่อนเมื่อก่อนเราเคยมีคนกระโดดที่สูง
เออ อืม ค่ะ ใช่แล้ว
อันนี้เปลี่ยนแล้วเขาบอกเราบอกว่าคุณผู้ชมครับที่สูงอย่ากระโดดเลยตกมาแล้วเดี๋ยวสมองเละตายไม่คุ้มกัน
ค่ะถูกต้อง
เขาเลยบอกว่างั้นไม่กระโดด
กลัวเจ็บ
กระโดดน้ำแทน
<laughs> มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่
คือน้ำเนี่ย มันดูนิ่มแต่ถ้าเกิดโดดจากสะพานตายครับตาย
โอ้ ค่ะ นะแล้วคนกระโดดน้ำเนี่ยเอาพูดตรงๆกว่าจะเสียชีวิตสำลักน้ำนะทรมานนะคะอย่าทำเลย
คือถ้าเกิดสมมติคุณจะเลือกวิธีตายนั้นกระโดดตึกนะครับตายเลยกระโดดน้ำปึ้งเจ็บก่อน
อืม ถูก
แล้วสำลักน้ำน้ำท่วมปอดอีก
โอ้นะคะ
ฉะนั้นชีวิตเราเกิดมาครับเห็นใจพ่อแม่เถอะอย่าฆ่าตัวตายเลยแล้วกัน
ใช่ค่ะใช่อย่าฆ่าตัวตายดีที่สุดนะคะ
อันต่อมา
อืม
อุโบสถถล่ม
ที่เขาไปดีดอุโบสถอะไรกันป่ะข่าวเดียวกันป่ะ
คิดว่าใช่นะ
โอ้นะคะ
ถล่มเลย
อืม
พี่ฮีโร่ก็ต้องไปเช่นเดียวกัน
นะคะ
ไปทุกสิ่ง everything jingle bell เหลือเกิน
จริงค่ะ คริสต์มาสแล้วเหรอคะ
อะไรครับผม Jingle bell Jingle bell Jingle all the way นะครับผม
Jingle Bell ยาง
ยังไม่ถึงคริสต์มาสนะฮะก็เป็นข่าวของเราทั้งเขตต่างๆแล้วก็พี่ฮีโร่ในช่วงเบรก2นี้นะครับ
ใช่ค่ะ นะคะช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าเฮ้ยแกมีงานให้พวกเราไปเที่ยวกันเอ้ยเยาวชนวัยพวกเราเลย
ช่วง เฮ้ยจริงปะวะพี่ เป็นข่าวของเด็กๆเยาวชนจะเป็นอย่างไรพักสักครู่แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปไหนดีอ่ะเฮ้ยจ้าบปะจ้าบ